โอเคนะผมเพื่อนๆนะครับผมถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผมผมจะซื้อตัวละครที่มีราคา หนึ่งพัน Robux ใน map AoA นะผม เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยสิพาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบ็นเท็นอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไปไล่ขึ้นชื่อ เวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบนเทนดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบนเทน โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือคือนะผมอ่าวันนี้เราก็อยู่ใน map AoA นะครับผมอ่าเป็น map หกปีก่อนนะที่โมเดลโคตรสวยนะเออส่วนภารกิจ ตอนเริ่มคลิปนะผมก็บอกไปแล้วนะถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผมอ่าผมจะซื้อนะซื้อตัวละครที่มีราคา หนึ่งพัน Robux นะผมให้เพื่อนๆได้ดูกันหนึ่งตัวนะผมอ่า ถ้าเพื่อนๆอยากดูตัวต่อไปคลิปคลิปคลิปการรีวิวตัวราคา หนึ่งพัน Robux นั้นก็ต้องถึง หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ไลค์นะผมเออนะครับผมก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะครับ ผมเสียนะผม ผมเสียแต่เพื่อนๆแค่นะผมกดไลค์นะคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นเองนะผมอ่า ไม่ยากนะผมไม่ยากถ้าอยากดูผมเสียตังค์นะผมซื้อตัวให้เพื่อนได้ดูนะฮะเออถ้าเพื่อนอยากดูกันนะนะก็ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูนะผมตัวใน game pass กันอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งตัวนะผม อ่า ไปแล้ววันนี้ผมก็จะมาเอา Way Big นะผมมาเลื้อนคนตามตามคอมเมนต์นะจ๊ะนะผมก็มีคอมเมนต์ขอในคลิปนะผมเลื้อนคนด้วย feedback นะผมไป แล้วก็มีคนกำลังเลื้อนๆกันอยู่เลยนะผมแปลงร่างเป็น Way Big แต่ตอนนี้เป็นเป็น Way Big ปกติมันก็จะยังไงอยู่นะผมผมได้ทำการทำเฮ้ยแปลงร่างเป็น Way Big อาร์บิโดถึงสีมันจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะผมสีตัวอาจจะได้แต่สีตรงแดงๆมันเปลี่ยนไม่ได้นะผมตรงนี้นะ คือตรง Omnitrix เนี่ยมันก็เป็นสีตากับ Omnitrix นะผมส่วน secondary จะเป็นสีตรงตัว ส่วนไอ้สีไพ primary เนี่ยมันดันเป็นตรงสีตรงคอกับตรงหงอนนะผมเออ ไอ้ตรงแดงๆก็เลยเปลี่ยนไม่ได้นะผมก็เลยได้แค่นี้แหละนะครับแต่แค่นี้ก็ดูเลวร้ายพอแล้วนะผม <laughs> เลวร้ายนะผมชั่วร้ายนะเวบิ๊กชั่วร้าย ไปเราไปเจอเวบิ๊กตัวดีกันอยู่นะผมตอนนี้มานะผมเฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรกระโดดโคตรสูงเลยเฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยนี่ไงมาแล้วเวบิ๊กเวบิ๊กเวบิ๊กดีนะผมเวบิ๊กดี โดนดิเวบิ๊กดีเหรอเวบิ๊กดีโดนกลางตูมยิงกระทืบ อุ้ยอุ้ยนายยิงเรายิงเราเหรอนายยิงเราเหรอกระทืบกระทืบ ยิงยิงซุปเปอร์พลัง beam บัม บัม beam สีแดงด้วยตีตี beam เราแดงบึ้ม เป็นไงเป็นไงตายเปล่าตายเปล่ายิงครับบัม นี่คือมี damage บ้างไหมเนี่ยนายโดนบ้างหรือเปล่าเอาไม่ไม่รู้ว่าแต่แต่ตีไปก่อนยิง beam บัม มาช่วยเขาเหรอเฮ้ยเฮ้ยมีตัวดีสองตัวมาช่วยกันนะผม บัม เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วกลับกดกลับเอาไปทิกใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะผม อ๋อผมลืมไปเออโอ้โหไอ้บิ๊กทั้งหลังแตกไปแล้วนะผมเละ นะไม่รู้โดนอะไร แล้วเรายิงปั๊ม นะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายไปยิงอะไรโอ้โห นายไปยิงอะไรตรงนั้นปั๊มหายเรียบร้อยเอาเลือดเขาจริงๆเลือดเขาหมดแล้วเนี่ยแต่เขาไม่ตายครับเหยียบขยี้ขยี้เลยคาเท้าเลยปั๊ม ปั๊มโอเคนะผมแล้วใครที่อยากดูนะครับตัวอะไรก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์นะผมแล้วคอมเมนต์ไหนที่ได้ไลค์เยอะที่สุดนะผมก็ผมก็จะซื้อตัวนั้นก่อนมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยนะผมอ่า นะครับ นะถ้าใครอยากดูอืมใครอยากดูตัวไหนก็พิมพ์ไว้นะผมเออแล้วก็ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะจ๊ะ ตั้ม นะผม อ่าผมจะซื้อเลยต้องมีการแลกเปลี่ยนหน่อยนะผมตัวมัน หนึ่งพัน Robux นะผมผมนึกว่าจะถูกถูกนะฮะเออก็ต้องแลกกัน หนึ่งพัน ไลค์นะผมเพื่อนๆก็แค่แบบว่ากดไลค์คนละหนึ่งครั้งนะผมเป็นกำลังใจให้ผมนะ ถ้าถึง หนึ่งพัน นะผมก็จะซื้อให้ดูเลยเฮ้อตัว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 เด้อขอซัดเจ้า Way Big ตัวดีก่อนเด้อ ฮะห้าหัวห้าหัวปั๊มหมูฉีดโดนฉีดกันนะผมผมโดนฉีดกันนะ นี่ไงยิงกระทืบไปเลยเฮ้ยหนีแล้วหนีหนีหนีทำไมหนีทำไมยิงปชุงโดนโดนกลับล่างเลยถึงก็กลับล่าง เอาปั๊มขยี้ไงขยี้ไง ปั๊มขยี้เลยขาเท้าปั๊มมดเลยแบบขยี้เป็นมดปั๊มขยี้ ข้ายี้โอ้โหเว้ยโคตรตึงอะครับพี่ นะครับผมแล้วมันโดนไหมถ้าเออแล้วมันจะโดนไหมถ้าแบบถ้าแบบยิงจะตีตีตัวเล็กๆข้างล่างโดนไหมเออมองไม่ออกนะผมว่าโดนหรือเปล่า นะครับเอ skill R ยิงตั้ม skill F T อ้าว T คือกลับล่างนะผมเออนะครับ โอเคนะเสียดายไม่มีร่าง ultimate แต่ก็โหแบบโมเดลนี้หกปีที่แล้วนะผมสวยขนาดนี้ก็นะครับ ปัจจุบันแบบก็โมเดลสวยก็โหบอกเลยว่าไม่มีนะผมมีแต่โมเดลเหลี่ยมๆนะครับ อืม ก็จะมีอยู่แบบหนึ่งนะผมที่พอใช้ได้นะผมแต่ก็ยังเหลี่ยมอยู่ก็คือ Omni Avenger นะ นะครับนี่แล้วก็ตีไป ตั้มนี่ตายหมดเลื้อนเลยเลื้อนเลย skill E พลังลำแสงพิฆาตมารดวงตาอะไรวะน่ะคืออะไรวะน่ะ ยิงไป โอ้ย ไม่มีใครเป็นไรกันเลยนะครับผมสุดยอดไปเลย ตั้มแล้วก็กระทืบไปนะผมกระทืบไปตุ้มนี่ อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละจ้ะ <laughs> ไม่มีอะไรนะผมมาบอกสารนะถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผมจะซื้อตัวละคร หนึ่งพัน Robux ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะผมหนึ่งตัวนะครับเออนะ อยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะผมแล้วคอมเมนต์ไหนไลค์เยอะสุดผมก็จะซื้อตัวนั้นมารีวิวให้ดูก่อนเลยนะจ๊ะแต่ต้อง หนึ่งพัน ไลค์นะจ๊ะคลิปนี้ หนึ่งพัน ไลค์นะจ๊ะโอเคนะ ก็ มีเท่านี้แหละจ้ะคลิปนี้นะผมถ้าใครอยากดูตัวใน game pass ก็ทำตามกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมทำตามกฎนะผมกติกาที่ผมวางเอาไว้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำได้ผมก็ทำได้เช่นกันนะผม ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว